จบไปแล
จบไปแล้้วครับโห
ว
ว้ายตาย
คือจบแบบดื้อๆเอ้ยแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่า
จบ
จบที่แบบว่าจบแบบตอนที่หน้าบ้านอ่ะเอ้ยนี่ว่าโอเคนะคือ
อืม
เหมือนให้เราได้ไปจินตนาการต่อว่าชีวิตที่
การเดินทาง
เขาจะเป็นยังไงต่อ
ฝรั่งเศสมันเป็นยังไงต่อซึ่ง
อืม
ไม่มีใครรู้
มันเหมือนเป็นการได้ไปเริ่มต้นใหม่กันทั้งสองคนอะเนาะเพ่
ใช
อืม
ราะว่าอ่ะด้วยหน้าที่การงานทำให้ต้องไปอยู่ที่นู่นด้วยกันถูกไหมแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆโดยที่
อืม
ไม่ต้อง
ห่วง
ห่วงหรือว่าไม่ต้อง
แค่เออเท่าไหร่นะ
มีกรอบของสังคมวัฒนธรรมที่คอย
โหไว้
ครอบ คอยครอบเขาอยู่แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตใหม่แล้วก็ให้เราได้ไปคิดต่อว่าระหว่างการเดินทางเขาจะไปเจออะไรอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ
เขาจะเป็นยังไง
อืม
ดีนะที่จบแบบเนี้ยที่แบบไม่ต้องมีฉากขึ้นเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออเออเออก็คือว่านี่แหละคือการเริ่มต้นการเดินทางของชีวิต
อืม
ของทั้งสองคนจริงๆ
เออ
ก็จริง
จริง
ก็คือจบได้
จบ
ไม่ไม่ติด
ใช่ก็คือจบได้ ก็แต่ว่าแบบเวลามันคงจะกระชั้นเนอะแบบเออด้วยแบบอาจจะไม่ได้แบบเล่าต่อได้ยืดยาวมากนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการจบแบบ
ใช่ อืม
happy ending
อืม
ใช่ก็เหมือน
เออ
อย่าง
อย่างที่เรา
คาดคิด
พูดกันไว้ทุกครั้งเลยว่า
ประมาณนี้เนาะ
สไตล์มันต้องจบแบบนี้แน่นอน
ประมาณนี้แหละ
happy เออ
เออ happy
ก็คือไอ้แรกๆที่เราคิดก็คือคิดมากไปเยอะเลยอ่ะ
ใช่
อืมดำดิ่งดำดิ่ง
คือคิดมากไปเยอะเลยเพราะว่าเราอ่ะรู้สึกว่ามันยากด้วยยุคสมัยไงเราเลยแบบเออไม่
ใช่
ใช
แน่ใจเหมือนกันว่า
่
เขาจะเลือกทำแบบไหนด้วยแบบตัวนิยายเราก็ไม่
อืม
อืม
ได้เคยอ่านเหมือนกันว่าเขาเป็นยังไงเนาะ
ใช่ใช่ อืมแต่ว่าเหตุผลที่เขาเอามาให้คำตอบสิ่งที่เราสงสัยว่าแล้วมันจะแก้สถานการณ์ยังไงในนี้มันมีเรื่องของพระราชทานเข้ามาเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
อ่ะแต่อันเนี้ยก็รู้สึกว่าเออโอเคนะ
ก็หาทางลงให้มันได้
หาทางลงอ่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ
ได้โอเคเลย
make sense ในการตัดสินใจดำเนินของตัวละครของบทที่
อืม
พาให้ตัวละครแก้ไขวิกฤตตรงนั้นไปได้อะ
อืมอืม
อย่างพิธีก็คือไปเป็นทหารอาสาที่ยุโรปอ่ะ
อืมก็เออ
รับใช้ชาติอะไรก็
อืม
เข้าใจเข้าใจ
ว่าไป
หญิงพา
ได้
ส่วนหญิงพาก็ไปบวช
ก็ ไปบวช
ไปบวช
ซึ่งเป็นปกติในโบราณโบราณการหนี
อะไรต่างๆอืม
ความผิดอะไรแบบนี้
ก็ต้องบุเนาะเข้า
ก็ มีการบวชเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนแบบเราดู ละครพีเรียดประวัติศาสตร์ต่างๆอย่างเงี้ยมันก็มีเออ
นั่นแหละมันไม่ค่อยมีหนทางเท่าไหร่
นั่นแหละก็ถือว่าเอาเป็นการเลือก
ทางเดินของตัวละคร
ของตัวละครที่ ยอมรับได้ในแง่ที่ว่า หาจุดเปลี่ยน turning point ของ
อื มของตัวเอง
ชีวิตตัวละครทั้งสองคนเนาะ
อืมเพราะว่าเขาไม่ได้รักกันอ่ะเนาะแบบจะให้ไปแต่งงานกันแกล้งๆหลอกๆมันก็
ใช่
ก็ไม่
ใช
เป็นไปได้แบ่บยากอะไรเงี้ยก็รู้สึก
ได้
จริง
ว่าเออเขาก็พยายามหาทางออกให้กับตัวเองแล้วก็ตัวละครให้แบบเออมันไม่
อืม มันไม่เศร้าเกิน
ไม่เออจริง
จริง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบใน EP นี้ก็คือว่า ลุ้นอยู่ว่าเสด็จย่าจะเปิดหรือเปล่า ไม่เปิดนี่คือชอบมาก
ไม่เปิด
เออ
คือมันควรจะจบอย่างนี้แหละเพราะว่าตามหลักความจริงอ่ะมันไม่
นี่ก็รู้สึกเหมือนกัน
เนาะ
ติดที่ไม่เปิด
ว่าว่า
ไม่ติดที่ไม่เปิด
ว่าด้วยความแบบนิสัยหญิงย่าด้วยเนาะ
สมัยนู้นนะเออ
ใช่แล้วด้วยแบบ
เรารู้นิสัยเขามา
ฐานันดรของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้คนดูคือซีรีส์ทำให้คนดูเคลียร์นะตรงที่จริงๆแล้วเสด็จย่าก็รู้สึกรักหลานแหละเพียงแต่ว่า
อืม อื ม
มันมีอะไรบางอย่างในอีโก้
mindset กรอบของหญิงย่าบางอย่างที่
มันแก้ไม่ได้มันไม่ได้อ่อนลงในทัน
มัน
เออ
ท่วงท
มันเป็น
ี
ใช่
ครอบงำความเป็นหญิงย่าไว้
ใช่ คือเขาก็อ่อนตรงที่เขารู้สึกอะไรกับหลานที่ต้องไปที่ไม่ได
ไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่า
้มีโอกาสที่จะได้ล่ำลากันแบบ
เอออำลากันยังไง
คือก็จริงๆก็อยากคุยอยากกอดแหละแต่ว่าเออด้วยความแบบหญิงย่าที่แบบ
ใช่ใช่
หญิงย่าหญิงย่า
เออกู state ไปแล้วว่ากูแบบโกรธมึงมากเลยไม่ยอม
เออ
เออใช
แต่งงานนะนู่นนี่นั่นไม่เชื่อฟังเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออเลือก
่
way นี้แล้วก็ซึ่งแบบเออก็ที่ถือว่าดีเลย
ใช่
ไม่งั้นมันก็จะรู้สึกว่าแบบมัน
มันง่ายไป
อ่อนยวบไปกันหมด
ง่ายไป
ใช่
เนาะ
หมด
มันง่ายไปหมดเพราะว่า
อืม
อันเนี้ย พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยอันหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่พอ เส้นเรื่องมันไม่ได้มีคอนฟ lict อะไรที่มันมาท้าทายตัวละครหลักทั้งสองตัวมากนักนอกไหมคือมันจะเข้ามานิดๆหน่อยๆให้พอเราได้ลุ้นน่ะแต่มันก็จะคลี่คลายอย่างรวดเร็วแล้วมันก็ไม่ได้เป็นปมปัญหาใหญ่ขนาดนั้น
ไม่ติดค้างอะไรนักหนา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตัวละครต่างๆที่ เป็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเคนะกับการที่เขาเลือกที่จะ
อืมอืม
ปูเวนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่ติด
คือไม่ต้องมีการเคลียร์กันให้มันค้างคาแต่ว่าต่อคนดูไม่ติดค้างอ่ะอันนี้รู้สึกว่าดีมากคือ
อืม
เหมือนไปเปิดไปเปิด
คืออย่างตัวหญิงย่าไม่ต้องมีซีนเคลียร์
อืม
แค่นี้พอแล้ว
แต่แค่รู้สึกว่าเขาเสียใจกับสิ่งนี้เราก็รู้สึกได้แล้วแหละ
เออ
เอาวอน
ว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบว่าโกรธเกลียดหลาน
หลาน
ใช
อะไรแบบนั้
ใช
่แต่ด้ว่ยสถานะของเขาเขาก็ไม่เขาก็แบบ
นเนาะ อืม
อืม
ไม่เปิดหรอกอันเนี้ยก็ลุ้นแบบ
เข้าใจ
เปิดไม่เปิดวะอย่าเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เปิดเปิด
อืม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 
นึกออกไหม เนาะ
อืม
หรืออย่างบางตัวละครเราก็รู้สึกว่าก็ดี อย่างแบบอีฉันด้วยคือไม่
ไม่ต้องโผล่มาแล้ว
ลุ้นไม่ต้องโผล่มาแต่เราอยากเจอไงทุกคน
ตกใจตอนแรกนึกว่าจะมีให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็น่าจะอยู่ในคุกแหละเนาะ
น่าจะถูก
นั่น
เออ
จับหรืออะไร
แหละถูก
โดนจับแหละ
อย่างเงี้
จับ
เพราะว่าเขา
ยเออ
ไปเยี่ยม
มีคดีไง
ทำลายร่างกายนู่นนี่
คดีรุนแรงอยู่
อืมอืมแล้วหนีไปอีกอะไรเงี้ยก็น่าจะโดนจับแหละคิดว่า
รุนแรง ใช่ ใช่ เนาะ
เออส่วนคู่นั้นก็คือ ได้แบบได้ทำในงานที่ตัวเองชอบได้ประสบความสำเร็จเนาะ
เออได้เห็นการพัฒนาของตัวในเมฆที่จากแต่เดิมไม่มีอะไรเลยแต่ว่าด้วยความเป็นเขาขยัน
จริง ความพยายาม
หมั่นเพียรต่างๆเนาะ
อืม
แล้วก็ก้าวขึ้นมาใช
ก็พาเขามาถึงจุดนี้
่
เป็นข้าราชการคนหนึ่ง
ใช่มาเป็นแปลประจำกระทรวง
ซึ่งหน้าตาผ่องแผ้วเลยอะ
ผ่องแผ้วมาก
เนาะของแพ้วมากเลยอะ
แตกต่างจากตอนละเขตลากรถสุด
ร่างเราจะแบบค้ำ
มอมมอมเป็นคุลีไง
กล้ำกล้ำแดดมากแต่ตอนนี้คือแบบโอ้โหหน้าพอง
ๆเออผ่องมาก
จริง
จริง
ก็แบบความรักก็แบบดีสุขงอมเวอร์
ส่วน เนาะส่วน ในเดทคุณเดชก็จากแต่เดิมที่แบบว่าเป็นคุณหนูคุณหนูแบบ ก็ค่อยๆ blend กับในเมฆเนาะแต่อันเนี้ยเราชอบเราเซอร์ไพรส์อันเนี้ยของบูมมากเลย
เบรนอินเนาะ อื ม
เหมือนเราเคยพูดไปแล้วว่า
อืม
ตั้งแต่ที่เราดูซีรีส์ที่บูมเล่นมา
อืม อืม
เขาจะมีความ queen อะ
อืม
อืม
แบบอย่างแบบ VR หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม แต่เรื่องนี้คือแบบ
มีมาดนางพญา
เออ VR หรือสายรหัสอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบมีความ
อืม
queen มีความนางพญาแต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาเท่มากเลยแล้ว
อืม เออ
ทำได้
เขาเป็นแบบ
จริง
ดีด้วยนะน่ารักอ่ะ
แล้วเขาเป็นแบบ feel เหมือนในน้อยเดทจริงๆอะแบบ
ใช่ในน้อยเดท
เออ
นายน้อยเดทอะเออดีมากเลยเรา
ก็พร้อมต่อยตี
ชอบ
จริง
รู้สึกว่า
ชอบชอบฟิล
ลุยลุย
เป็น character ของบูมที่เราแบบว่าโอ๊ยเราเซอร์ไพรส์มากนะชอบมากเลย
ชอบชอบ
อืม
ส่วนอู๋ก็คือน่ารักสดใสเหมือนเดิมเขาจะเป็น
เหมือนเดิม
จริงทาเลน
เวลาเขาจะชอบได้รับ character อะไรแบบเนี้ยอยู่ตลอดเลยนะแบบ
อะไรแบบเนี้ยเออ
จริงกวนๆทาเลนทาเลน
มีคนกวนทะเลนทะเลนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละรู้สึกว่าโอ๊ยได้เห็นทั้งสองคนนี้เล่นน่ารักและเข้ากันมาก
น่ารักน่ารัก
อืม
ดีมาก
จริง
จริง
ต้องยอม
ต้องมาคู่หลัก
คู่หลักของเราก็คือออยเธอมันเกินไปอ่ะ
เอาจริงๆนะ5 ปีเชียวแหละทุกคนที่ขาดการติดต่อแบบสิ้นเชิง
เออ
ไม่ตอบแชท5
อะ
ปีเนาะ
จริงคือถ้าเทียบกับเราก็เออเหมือนกับไม่ได้ตอบแชท5ปีคือ
มึงเหมือน
เออ
feel แบบว่า
เหมือนส่งไปแล้วไม่รู้ว่าขึ้นลีดหรือเปล่าด้วยซ้ำมานึกออกไหม่
มันรีดหรือเปล่าใช
บอกว่า
โดนบล็อกแล้วอ่ะ
แบบ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะแล้วหายไปหา
มึงมันมีอยู่จริงเว้ยอะไรแบบเนี้ย
จริง มึง
อ๋อ
เอาจริงๆถ้าหายไป5 ปีแบบเป็นตายร้ายดีก็ไม่รู้ว่า
ฮะ
ใช่
นึกออกปะ
จริง และอันเนี้ยคือมันไม่สามารถที่จะ ติดต่อหรือ
คือไม่สามารถไปส่องไอจีอ่
เออ ใช่หรือว่า
เออ
ะ
จะถามใครก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมึง
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้พระเจ้าช่วย
5 ปีอะแบบถ้าไม่ได้แบบรักมั่นจริงๆอะ โห
ไต่โห้งนะ
มันเป็นจุดเปลี่ยนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่านึกออกปะ
จริงคือ
อืม
เออ
มันสามารถทำให้ความสัมพันธ์มันหายไปเลยได้อย่างสิ้นเชิงเอาตรง
จริง
วับวาบ
ขนา ดเพื่อนกันอะขนาดไม่ได้คุยกันสักระยะหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะ
จริง
นึกถึงเออไม่ติด
ต่อกันไม่ ติดแล้วแต่นี่คือคนรักกันที่แบบรักกัน
อืม
อืม
มากแต่ว่าหายไป5 ปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง
มันก็
นานนะ
วูบวะวูบโหวง
นานมาก
ทุกคนนานมากอะ
เนาะ
อืมวูบโหวงอยู่
คือถ้าจริงถ้าใจไม่หนักแน่นพอคือโอ้โห
ไม่ไหวค่ะไปไม่รอด
แย่ จริงคือคิดว่าถ้าเป็นสมัยใหม่อย่างเงี้ย5
ขิด
ปีไม่น่าจะมีใครรอได้นึกออก
ไม่รอ
มือ
ปะ
นะ
นะนึกออกไหม
อืม
มันนานเกิน 5 ปี
คือแบบไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงอ่ะอาจจะนึกว่าแบบ
ทัก อีก 5 ปีก็คือทักครับอ่ะ
มึงตายไปแล้วหรือ
เออ
เออทัก
เปล่านึกออก
หรือว่าที่ลืมไปแล้ว
ครับ
ไหมอ่ะ
ว่าเราเคยคุยกันอะเธอชื่อ
ใช่
เออ
อะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วชื่ออะไรนะ
จริงก็บอกแล้วว่าแบบยุคสมัยเราน่าจะแบบ2 วีคอะมึงเงียบหายนี่คือแบบโอเคบายนึกออกปะ
เออ
จริง
เออแต่แบบเออพี่ทีกับลติคือ สุดยอดมาก
เขา มั่นคงหนักแน่นอะ
อืม
จริง การกลับมาเจอกันอาจจะมีความแบบเอ๊ะเข้าใจผิดนิดหน่อยงอนงอนนิดหน่อยว่าแบบ5
ใช่
ปีหายไปเลยอ่ะไม่เห็นตอบไม่เห็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่แปลกที่พี่ทีจะแบบงอนงอนตอนแรกเนาะ
จริง เออ
ก็น่ารักดีแต่พอง้อกันโอ้โหหวานช่ำ
น่ารัก หวานมากและคือสมบัติสำนวนของพิธีอ่ะ
จริงก็จะพูดเลยว่า สรรหาคำพูดมาจากไหน
สมบัติสำนวนของพิธีก็คือแบบว่า
สุดยอดไปเลยคุณประหลัด
ใครฟังเรา
เขาเป็นประหลัดปะนะใช่ไหม
อืม
ใครฟังแล้วจะไม่เคลิ้มบ้างอ่ะ
ท่านประหลัด จริงโหยหวานมาก
ผสมภาษา
หวานฉ่ำหยดย้อยมาก
ฉ่ำมงมาก
จริงแต่ส่วนตอนต้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็เข้าใจตัวละครของพ่อที่แบบยึดจดหมายนะ
อ่าจริงจริงจริงมันก็ด้วยเรื่องของหน้าที่การงานความ
อืม
ใช่
สัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ถูกต้อง
เออมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
อืม
อืม
มีเรื่องใหญ่จริง
คือถ้าแบบเราเป็นคนของฝรั่งเศสแล้วแต่อยู่ๆมัน
มีความสัมพันธ์กับ
เออ
เนาะ
ชาวสยามแล้วก็แบบซึ่งตอนนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องราวมากมายเออมันก็อาจจะส่งผลต่อแบบประเทศ
คอนฟ lict กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย จริง คือมันอาจจะแบบว่าพอเรามีความรู้สึกกับคนเนี้ย แล้วเขาคนเนี้ยเป็นเหมือนคนต่างชาติที่เรามีประเด็นกันอยู่ เราอาจจะเอ็นเอียงไปทางเขาได้เพื่อผลประโยชน์ของชาติเราก็เหมือนที่พ่อบอกไงว่าเออเป็นเรื่องของหน้าที่การงานลูกก็ต้องโฟกัส
อ่าใช่ อืม
อืม
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่า พอรติ
พูด
พูดกลับไปก็คือแล้วตอนที่แดดล่ะ
เออความยากของความ
อืม
ใช
รักอะไรอ่ย่างเงี้ยเนาะ
ก็ เอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืมพ่อก็คืนจดหมายให้
นะทุกคน จริงทุกคน
อืม
เฮ้ย
สุดท้ายก็
ยินดี
สุดท้ายแล้วก็ happy ending
ลงเอ ย
ขอบคุณทุกคนที่มาดูเป็นเพื่อนเรานะคะ
เออ
จริง คือชอบมากเลยที่เวลาแบบเวลา
อืม
เออ
มีคนมาเมนนะเราดีใจมากเลยที่ทุกคนมาเมนแล้วเขาบอกว่ารอดูเลยค่ะว่าพวกพี่จะ
มีคนมาเม้น
react ชายรุดยังไง
เออเนี่ยรออยู่แต่ว่า EP นี้ก็
บางคนน้องก็มาแซวบางทีน้องบอกว่าแบบว่า บางทีไม่มาพี่ก็ยังด่า <laughs> ซึ่งแบบเออแต่ว่าไม่เป็นไรนี่จบแล้วไงอย่าไปด่าเขาเนาะปล่อย
จบแล้วใช่
เออใช
เขาไป
่
เราแค่ในเรื่องแต่จริงๆเราก็เป็นแฟนเพลงพี่แหนมของเขาไง
เรายังเอ็นดูพี่แหนมเหมือนเดิมชอบฟัง
จริง
ใช่
เพลงรักของพี่แหนมเหมือนเดิมอื่ม
ใช แต่ว่าตอนนี้ก็ติดภาพใจรุดไปละ
จริงแต่พี่หนังเล่นดีเกินอันเนี้ย
เออแบบ
ยอมยอม
พี่แหนมเล่นแบบทำหน้าทำตาไงชอบ
จริง
จริง
อ่ะเออมันกวนเดีย
เนาะ ทุกคนโหยถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจ
3 เดือน
จร
มาก
เนาะ
ิง
เออหวานมากคือหวานมาก
3 เดือน
หวานมากหวานมากโอ้ยฉากแบบห้องนอนอ่ะ
โอ
ใช
ที่แบบบุหงารำ
้
่
ไปเนี่ยแบบอื้อหือ
เธอเอาตรงบุหงาลำไปอะทำตอนกลางวันก็ได้ปะมันคือแบบเขาแค่ว่าดอกไม้หอมไปตักแบบดอกไม้ไปตักแห้ง
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
เออ
ปิดตาเดี๋ยวเกสรมันเข้าตา
บ้าบอที่สุด
เฮ้ย production ก็ดีอ่ะหมดเลยอ่ะ
เออแต่แบบ
sound อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศโรแมน
เออ
เออเป็นเรื่องแรกของ
ติกแล้วก็แบบ
GMM ปะ
sound บิวมากเป็นเพีย
เราเป็นแบบพีเรียดเรื่องแรก
พีเรียดเรื่องแรกทำได้ดีมากนะนี่สำหรับความรู้สึกเรา
จริง เธอ
จริง
เกตหล่อมากแบบหล่ออะไรคือรักที่สุดในดวงใจ
หล่อมากนะ โอ้โห คือจะบอกว่าแบบตอนที่ใส่ชุดแบบกระทรวงสีเขียวว่าหล่อแล้วใส่สีน้ำเงินหล่อมาก
เออ
ใส่แบบสีน้ำเงินเข้มๆ
ใส่ราช
ใส่ขึ้น
มาก
ปะแตนสีน้ำเงิน
เออหล่อมาก
ใส่ขึ้นทุกคนเลยอ่ะแบบ
แบบ ไอ้ที่เขาใส่เสื้อแบบที่เป็นปกตั้งๆสีน้ำเงินอ่ะโหหล่อมากตอนที่ไปวังอ่ะ
เออ ชุดขาวอะเนาะ
อ่า
โอ้หล่อมากทุกคน
จริง
ชอบหน้าด้วยหน้าพี่เกดแบบ
หน้าเขาด้วยอ่ะ
มีความแบบคม
เนาะ
หน้าไทย
อ่ะแล้วพอแต่งตัวแบบไทยๆ
หล่อมากเลยอะโอ้ยฉันรักเขาอะ
หล่อมาก จริง
รักตลอดมารักเรื่อยมานะคะพี่เต้ยรักเรื่อยมา
คุณสพล อืม
รักมา
ไม่เคยเปลี่ยนใจ
ไม่เคยเปลี่ยนใจ
แม้จะมีหลายคน
แม้จะมีหลายคนไม่
ใหม่
แต่พี่เกดก็ยังเป็นเบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์จริง
เหนือทุกคน
อืม
ทุกคนรอบตัวจะรู้ว่าเกษพลคือ
เกดคือ
อยู่บนยอด
นับว
รักมาตลอดรักมา
อืม
ใช
เสมอ
จริง
่ <sighs> ส่วน innsarin คือสว่างวาบ
น่ารักมาก
เธอ
จริง
เหมือนที่พูดใน react อะ
ไฟอ่ะแบบเหมือนไม่ต้องมี
แบบ
reflect แล้วอะ
น้องมีความแบบออร่า
ออร่าออร่า
ออร่ามีมาก
เวลาแบบใส่แว่นคือโอ้ยน่ารัก
น่ารักม
น่ารักน่ารัก
มาก
าก
คือมันดูเหมือนแบบการเวลามันผ่านไปมันอาจจะโตขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออดูดีจังเลยอ่ะ
มาก อืม
เนอะ
และชุดสูทคือเข้ามากเวลาเขาแต่งชุดสูทอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เข้าจริง
มีความแบบฝรั่งอะ
อืม
เนาะ
ดีมากเลยอะทุกคนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราประทับใจเนาะตลอดระยะเวลาที่ดูมาเลย12
ใช่
EP
คืออยากมีพิธีเป็นของตัวเองอะ
นะ
อืม
อืม
จริงต้องไปซื้อที่ไหนอะ
อืมนั่นสิ
หาซื้อไม่ได้นะสิ
อยากมีพิธีอะ
แอปส้มแอปไหนก็ไม่ม
แอปส้มแอปม่วงมี
อยากให้แบบ
ีอ่ะ
เปล่า
ว่าอยากมาพูดหวานอะแล้วก็จะว่าพิธีกร
เต้ยกลับไปเปิดฟังวน
ระติสอนคนนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไปเปิดฟังประโยคที่พี่ทีพูดอะ
ใช่เนี่ยไปกลับไปดู
จริง
วนอีก
วนอีกนะคะ
จริง
หวาน
<sighs> ทุกคนจบไปแล้วว่าโอ้ย12 EP ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว
เนาะขอบคุณทุกคนที่มาดูกับพวกเรานะใครที่แบบเพิ่งเคยโดนตกด้วยคู่นี้หรืออะไรเงี้ยก็สามารถไปย้อนดูเรื่องที่เราเคยทำเอาไว้ด้วยก็ได
ใช่ ใช่ ใช่วันดีวิทยาก็เคย้ทำแล้วนะครับแล้วก็
ใช
ใช่
จารึกร่ติชานะ
จริงหรือว่าแบบเฮ้ยเพิ่งเจอตอน EP 12ก็กลับไปย้อนดูด้วยกันใหม่ได้เนาะ
ใช่หรือว่าใครที่อยากดู react กับเรารู้สึกว่าอุ๊ยพี่สามคนตลกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูกับเราได้อีกเรามีคอนเทนต์ลักมากมายรอทุก
อืม
มากมายรอทุกคนอยู่
คนอยู่ในช่องนะครับผม
จริง จริง
ทั้งซีรีส์ไทยซีรีส์จีนแอนิเมชันเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ฝากติดตามกันต่อไปกับ
เพลงนู่นนี่นั่น
WatchWhyChannel ด้วยนะจ๊ะ
จ้า
วันนี้พวกเราทั้ง3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย